หลายท่านคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้นไม้ในป่าชายเลนปลูกแห่งนี้ถึงมีขนาดที่แตกต่างกัน ก็เพราะเมื่อสมัยที่พื้นที่แห่งนี้ถูกปรับสภาพเป็นนากุ้งนั้น ป่าชายเลนบางส่วนที่อยู่ตามแนวคลองคอยไม่ได้ถูกตัดทำลายออกไป เพื่อใช้เป็นแนวรั้วป้องกันการบุกรุกนากุ้งจากบุคคลภายนอก ทำให้ต้นไม้แนวขอบป่าชายเลนปลูกแห่งนี้มีขนาดลำต้นและรากที่ใหญ่กว่าต้นไม้ในพื้นที่ด้านในทำให้พอจินตนาการได้ว่าป่าชายเลนบริเวณปากน้ำปราณบุรีในอดีตนั้นอุดมสมบูรณ์เพียงใด ผู้เฒ่าผู้แก่ในพื้นที่บอกว่าท่านเห็นป่าชายเลนชุดนี้มาตั้งแต่เด็กๆ จึงพออนุมานได้ว่าพี่ต้นไม้เหล่านี้มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีเลยทีเดียว เราจึงให้ฉายาต้นไม้เก่าแก่เหล่านี้ว่าพี่เบิ้มแห่งผืนป่าไงล่ะ
เพลินใจได้เรียนรู้ เคียงคู่อนุรักษ์ พิทักษ์ป่าชายเลน